อ่า မႂ်ႇသုင်ၵူႈၵေႃႉၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ ၼၼ်ႉပဵၼ်ဝၼ်း ဝၼ်းမိူဝ်ႈႁဝ်း ဝူၼ်ႉလီႁဵတ်းလီ မိုဝ်ႉတၼ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈႁဝ်းၵေႃႈ လႆႈမႃးဢွၼ်မႃးလႄႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ တီႈဢူးမၢင်ႇ တီႈၵဵပ်းဝႆႉၶၢပ်ႈ อ่า เก็บไว้ขับตัวปะเฒ่ากันเจ็ดนี่ค่ะเนาะ เก็บไว้ที่อุ้มหมังกันไหนนี่ค่ะเนาะ อ่า ด้วยแบบสร้างตึกมีฮะ เอาตึกก่อสร้างนี่ค่ะเนาะ ไปเย้าหลี ไปเย้าไปโตค่ะ เลยไปขิงพองยามแทงนี่ค่ะเนาะ ข้าอ่อนมาไว้นี่ค่ะเนาะ อ่า เขาเจ้าก็เป็นเปิงนี่ค่ะเนาะ เป็นเปิงปันเฮา อ่า ก้นหนุ่ม อันก้นหนุ่มก้นในหังก็ตึกมีตัวมีใจอยู่ค่ะเนาะ ได้เสียสละเลือดเนื้อชีวิตนี่ค่ะเนาะ อ่า ตั้งแต่อาสัก อ่า สิบปลายนี่ค่ะเนาะ เขาหับท่ามการลุกพื้นนะจึงใต้เฮานี่ค่ะเนาะ อ่า ปานสืบปานนี่ค่ะ ต่อ ตองเจ้าก็ตึกอยู่ต่อเพื่อเสียงอาสัก อาสักใส่ใจกว่าเจ้าก็ตึกไหลคัดเจอนี่ค่ะเนาะ อ่า ก่อนที่สิ้นชีวิตกว่านี่ก็เลยเป็นที่เกื้อกูลนี่ค่ะเนาะ เป็นที่ปรึกษานี่ค่ะเนาะ อ่า ของตับซึกในเมืองไต้เฮานี่ค่ะเนาะ เป็นที่นับยำของกูหมู่กูจุ้มนี่ค่ะเนาะ ว่าพี่น้องกูเจ้าเคอเนี่ยก็นับยำเจ้านะคะเนาะ เจ้าเป็นคนมีธรรมะตราเนี่ยค่ะเนาะ สัจจะเนี่ยค่ะเนาะ อ่า เป็นที่เกื้อกูลของ อ่า เป็นที่เกื้อกูลกูหมู่กูจุ้มเนี่ยค่ะ เป็นที่นับยำเนี่ยค่ะเนาะ อ่า ครับตัวของเจ้านี่ก็มาเก็บไว้ที่ตั้งขึ้นกับกุ้งจ่อเนี่ยค่ะเนาะ มีหิมหิมเหมือนตั้งที่ อ่า เก็บรูปของเจ้าน้อยเนี่ยค่ะเนาะ เจ้าน้อยซ้อยอันต้าเนี่ยค่ะเนาะ เจ้าน้อยซ้อยอันต้าก็อยู่ที่ที่หันเป็นกองงูค่ะเนาะ อ่า ในมาจูนจุ่มมันมาจูนไว้กันไหนค่ะ อ่า นี่เป็นเจ้าน้อยค่ะเนาะ ผู้เฮาป่นมาตั้งในเนี่ยจะเป็น อ่า ปอเฒ่ากันเจ็ดเนี่ยค่ะเนาะ อ่า เปิด อ่า เพื่อเฮาเอาจอมยศว่าได้เป็นพลโทเนี่ยค่ะเนาะ พลโท อ่า พลโท พลโท พลโทกันเจ็ดเนี่ยค่ะเนาะ เป็นยศเป็นพลโทเนี่ยค่ะเนาะ นี่ฮะ ตึก ตึกเตเฮ็ดขึ้นแทงค่ะเนาะ อุ้มหมังไปยาวค่ะ อ่า แบบแป้นได้ข้ามไปหันค่ะเนี่ยนะ ให้เพิ่นได้มีตีสลาค่ะยนเนาะ ข้ามาตัวยค่ะเนี่ย ข้ามาไว้ เดี๋ยวเมื่อเอาเข้ากายข้าก็เลยมาไว้แทง เตรียมเมื่อเอาขับตัวของเจ้าเข้านะอุ้มหมังเนี่ยข้าก็เลยมาไว้ เลยเข้ามาไว้เจ้าแทงเนี่ยค่ะเนาะ ข้าเฮาในฐานะเป็นลูกหลานเนี่ยก็เลยมาถ่ายเฮเอาปันพี่น้องในเมืองไทยฮะนะจึงใต้ตั้งเสียงในกูเมืองเมืองในกัมพาที่ฮู้จักเนี่ยค่ะเนาะ อ่า ได้ได้ฮู้กะเนี่ยค่ะเนาะ พอมีขิงพองยามเพิ่นขึ้นมาตั้งเวียงแหงเปียงหลวงเกียงไหมเนี่ยก็มา อ่า ไว้ไว้สางเจ้าไร่ค่ะเนาะ มาไว้ นับยำเจ้าไร่อยู่ที่ตั้งขึ้นกุ้งจ่อเนี่ยค่ะเนาะ ตั้งขึ้นกับกุ้งจ่อเนี่ยค่ะอยู่ฝ่ายซ้ายมือเนี่ยค่ะที่มีสวนลิ้นจี่ค่ะเนาะ เพื่อหันกองมูเจ้าน้อยยาวผู้ป่นมาทางอิฐอ่อนนึงก็เป็น อ่า ตีเก็บขับโตปะเทากันเจ็ดเท้าเนี่ยค่ะเนาะ อ่าข้าเฮาก็ในอันที่เป็นลูกหลานในนี่ก็มาอ่าไหว้เนี่ยค่ะเนาะ มาไหว้สาเนี่ยค่ะ มาไหว้สาเจ้าเนี่ยค่ะเนาะ นี่ค่ะ ตึกตึกเฮ็ดตึกสร้างแท่งค่ะ ตังปูนก็ตึกติเฮ็ดติสร้างห้องน้ำเนี่ยค่ะเนาะ ตังในก็ติสร้างเฮ็ดให้แคมแท่งเนี่ยค่ะ อันอ่ามีเจ้าเครือไตเหเจ้าเครือเขจังได๋ก็เพิ่นก็นับยำเจ้านะค่ะเนาะ ยำเหตุการณ์ตั้งหลีปันกูหมู่กูจุ้มจุ้มแล้วก็ยาวเพิ่นก็นับนับถือเจ้าน้ำเนี่ยค่ะเนาะ อ่าเจ้าเครือนามสกุลเหลียวเนี่ยก็เจ้ามันก็มานับยำเจ้าน้ำเนี่ยค่ะเนาะ <coughs> นี่ครับ เมื่อขึ้นมาเนี่ยก็อย่าลืมมานับเอ่อมาไหว้มาสางเจ้าเอากุศลน้ำมนต์เนี่ยค่ะเนาะ เอาเจ้าเป็นเปิงแต่เฮ็ดตั้งหลีกว่าเมื่อนานนะครับ ครับก็อ่าตั้งแต่มาส่งครับตัวเจ้าเข้ากับไว้ในอุ้มหมังเฮมือเหลือมือวันในก็เป็นมือมือมือวันตันนั่นเนี่ยค่ะเนาะ ก็เลยอ่อนพี่น้องเฮามาต้วยว่ามือเหลียวไว้เป็นหือพอเงาเนี่ยค่ะเนาะ ตึกแต่ก่อสร้างขึ้นแท่งค่ะ ก่อสร้างขึ้นแท่งค่ะเนาะ อ่าพี่น้องก็หลายใครอ่าจอยหลู่จอยตานเฮ็ดเฮ็ดแต่ที่เก็บเจ้าเป็นปืนกึบกึกปืนไว้เนี่ยก็กับสืบกับที่อ่าเมอิงเฮาเนี่ยค่ะเนาะ ที่เกียงใหม่เนี่ยค่ะเนาะ กับสืบกับปุ่นหลายเองเนี่ยค่ะ นั่นก็ปุ่นได้เป็นเงาเนี่ยค่ะเนาะ อ่าที่เฮาจะน่าได้เป็นลูกเป็นหลานเนี่ยก็มาไหว้มาสาเนี่ยค่ะเนาะ เอากุศลน้ำมนต์เป็นตัวอย่างเนี่ยค่ะเนาะ ทั้งปุ่นเนี่ยที่สร้างห้องน้ำค่ะนะ นะครับว่าด้วยไกลวันไหนค่ะเนาะ ตึกเฮ็ดสีเจียงตึกได้เฮ็ดขึ้นแท้งเนี่ยค่ะเนาะ อ่าแต่ให้มันแคมแลบขึ้นให้ได้เนี่ยค่ะเนาะ เป็นก้นกึดกึกปืนเนี่ยค่ะเนาะ อืมก้นกึกปืนเนี่ยก็แต่ที่เปลี่ยนเนี่ยมันเป็นในงานเลยเสียสละเลือดเนื้ออ่าตั้งเกี่ยวตั้งเซอเนี่ยค่ะเนาะแล้วเจ้าปิญญาออเต็มทนแต่ได้จอยเหลือจาดวันเมืองเฮาเนี่ยค่ะเนาะ อ่าย้อนคารวะพี่น้องเฮาอ่าอ่าพี่น้องกูเจ้าเคอเนี่ยค่ะเนาะในเมืองใต้ดังเซงเนี่ยค่ะเนาะ ตั้งพี่น้องเจ้าเคอเขเฮาเนี่ยค่ะเนาะ อันที่ได้มาจอยอ่าห่มจอยกำแถมตั้งน้ำเนี่ยค่ะเนาะ อ่าเฮายินโจมกูก้อเนี่ยค่ะที่ได้มากำแถมจอยเฮาตั้งเสียงเนี่ยค่ะเนาะ นี่ก็เป็นตีกึกปืนเฮาเนี่ยค่ะเนาะเขาได้เลยมาไวใกล้ๆมาไวค่ะ นะฮะนะ ไว้ผู้จอกันต่ออันที่เป็นเปิงก้นก้นหลีเป็นตั้งหลีได้เป็นเปิงเฮาต่อกับเมื่อนาได้เลยคัดใจเฮ็ดสืบกว่าเนี่ยค่ะเนาะ อันก้นเป็นก้นเฒ่าก้นแก่ที่มันอ่อนเฮ็ดมาก็มีอยู่เนี่ยค่ะเนาะอันเฮาก้นต่อต่อแต่เตียวในกว่าเฮาได้เลยเฮ็ดต่อกับแท้งเนี่ยค่ะเนาะ อ่าในก็ได้เลยอ่อนพี่น้องเฮากูก็มาตัวยเจ้าน้อยซ้อนต้าเนี่ยค่ะเนาะ อ่าผู้อ่อนผู้ก็ผู้ที่อ่อนโหก่อตั้งตับซึก อันก้นไตให้มีตับซึกอ่ากึกปืนในเมืองใต้เฮาเนี่ยค่ะเนาะ นี่เป็นผู้อ่อนโหมากค่ะเนาะแต่มือปานก่อนปูนเนี่ยค่ะเนาะ เป็นกองมูเก็บรูปเจ้าไว้นะครับเนาะ ปูเอาไว้ปูจอ เป็นอนุสาวรีย์นะครับเนาะ เป็นที่ ที่หมายตองเฮากูก้อนะครับเนาะ แต่ได้อยู่กับเมื่อนาเนี่ยฮะแต่เลยมี ครับเนาะ แต่เลยกึกปืนกว่าเมื่อนาเนี่ยฮะ เมื่อหน้ากันได้กันครับต่างปองไปมาเหนแทงกันเนาะความคืบหน้าเนี่ยครับเนาะแต่ได้ก่อสร้างกระแทงเนี่ยฮะ